สมมุติว่ามีบางคนป่วยมีปัญหาสุขภาพ เขาจำเป็นต้องกินอาหารครบห้าหมู่ นั่นคือจำเป็นต้องกินเนื้อสัตว์ แต่เขาปรารถนาจะปฏิบัติตามแนวทางของมหายาน เขาต้องปฏิบัติกับเรื่องนี้อย่างไรเพื่อไม่ให้ขัดกับแนวทางของมหายานที่เป็นมังสวิรัติ
คำถามของคุณแสดงถึงความเข้าใจที่ลึกและรอบด้านมากครับ และเป็นข้อสงสัยที่เกิดขึ้นจริงกับหลายคนที่สนใจแนวทางของมหายานอย่างจริงจัง แต่ก็ต้องเผชิญกับข้อจำกัดทางด้านสุขภาพ หรือสภาพแวดล้อมทางสังคม คำตอบในแนวทางของมหายานที่มีความยืดหยุ่นและยึดหลักเจตนาและโพธิจิตเป็นหัวใจ จะสามารถอธิบายได้ดังนี้ครับ หลักการสำคัญของมหายานเจตนาเป็นแก่น ในพระพุทธศาสนานิกายมหายานแม้จะมีการเน้นเรื่องการไม่เบียดเบียนและการไม่บริโภคเนื้อสัตว์ แต่หลักที่สำคัญที่สุดคือเจตนา คือเหตุผลที่เราทำสิ่งนั้นมากกว่า การที่ทำสิ่งนั้นในเชิงพฤติกรรมภายนอกเพียงอย่างเดียว ถ้าป่วยและต้องกินเนื้อเพื่อรักษาชีวิตถือว่าผิดไหม ไม่ผิดในเจตนาที่ถูกต้องครับ หากหนึ่งเจตนาไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลินหรือความอยากลิ้มรส 2. ไม่มีความยินดีในการเบียดเบียน 3. หลีกเลี่ยงการสั่งฆ่าหรือการสนับสนุนอุตสาหกรรมที่เบียดเบียนโดยตรงเท่าที่ทำได้ 4. บริโภคด้วยความรู้สึกสำนึกและสติ ว่านี่คือความจำเป็นเพื่อธาตุขันธ์ไม่ใช่ตัณหา พระสูตรและครูทางมหายานว่าอย่างไร แม้ในพระสูตรหลายฉบับเช่นลังกาวตารสูตรจะตำหนิการกินเนื้อ แต่พระอาจารย์อย่างกูไก่นิกายซินงอน หรือครูทางจีนหลายรูปก็ยอมรับว่าในบางภาวะที่การดำรงชีพจำเป็นต้องอาศัยการกินเนื้อสัตว์ การกินนั้นไม่ทำให้โพธิจิตเสื่อม ถ้าหากจิตยังเปี่ยมด้วยเมตตาและสติรู้ อีกทั้งมีข้อสังเกตว่าพระพุทธเจ้าในบางพระสูตรเองก็ไม่ได้ห้ามการกินเนื้อโดยเด็ดขาดหากไม่ใช่เนื้อที่ถูกฆ่าเพื่อเราโดยตรง แนวทางปฏิบัติในกรณีที่จำเป็น สิ่งที่ทำได้ก็อย่างเช่นหนึ่งกินเพื่อรักษาชีวิตไม่ใช่เพื่อรสชาติ เจตนาเพื่อดำรงชีวิตและปฏิบัติธรรม 2. เลือกเนื้อที่ไม่มาจากการสั่งฆ่า เช่น เนื้อที่มีอยู่แล้ว หรือเนื้อที่ไม่มีเจตนาให้ฆ่าโดยเฉพาะ 3. สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้แก่สัตว์แสดงออกถึงความกตัญญูต่อชีวิตที่เสียสละให้เรา 4. หาทางลดเนื้อสัตว์เมื่อสุขภาพดีขึ้น ตั้งปณิธานปรับเปลี่ยนเมื่อมีโอกาส 5. รักษาโพธิจิตอย่างมั่นคงทำให้จิตไม่ตกในโทษหรือรู้สึกผิดโดยไม่เกิดปัญญา สรุป เมตตาไม่ใช่แค่การไม่กินเนื้อ แต่คือการรู้ว่าเราจะดำรงชีวิตอย่างไร โดยเบียดเบียนให้น้อยที่สุดในภาวะที่เราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ดังนั้นการกินเนื้อโดยความจำเป็นไม่ใช่การผิดทางมหายาน ตราบใดที่ไม่ละทิ้งโพธิจิต ไม่เพิกเฉยต่อความทุกข์ของผู้อื่น และตั้งใจจะลดการเบียดเบียนเมื่อมีโอกาส
ถ้าฉันจะเปรียบเทียบว่าเถรวาทมีสูตรอาหารให้แล้ว เพียงคุณทำตามสูตรอย่างตั้งใจ คุณก็จะได้อาหารที่อร่อย ในขณะที่มหายานไม่จำเป็นต้องทำอาหารตามสูตรที่มี คุณสามารถที่จะทำเมนูอะไรก็ได้ ถ้าเมนูนั้นอร่อยและมีประโยชน์กับคนหมู่มาก
ใช่ครับ เปรียบเทียบแบบนี้น่าสนใจและมีความลึกซึ้งทีเดียว เป็นการอธิบายความแตกต่างเชิงโครงสร้างและจุดเน้นระหว่างเถรวาทกับมหายานได้ดีมาก เถรวาทเท่ากับสูตรอาหารมาตรฐาน มีแนวทางชัดเจน เปรียบเสมือนตำราอาหารที่พระพุทธเจ้าทรงเขียนไว้แล้วอย่างละเอียด เน้นทำตามขั้นตอน การปฏิบัติธรรมต้องเป็นไปตามอริยมรรคมีองค์แปดและคำสอนดั้งเดิม มีเป้าหมายส่วนตัว คือการทำอาหารเพื่อให้ตนเองอิ่มและหลุดพ้น ในวงเล็บนิพพานส่วนตัว อร่อยแน่ถ้าทำตามสูตร คือเชื่อมั่นในผลของการทำความเพียรแบบเคร่งครัด มหายานเท่ากับครัวสร้างสรรค์เพื่อสาธารณะ ยืดหยุ่นและสร้างสรรค์ คุณสามารถดัดแปลงเมนูหรือคิดสูตรใหม่ได้ ตราบใดที่เมนูนั้นอร่อยและมีประโยชน์ต่อผู้อื่น เน้นจิตใจมากกว่าวิธี แม้จะไม่ทำตามอาหารตามสูตรเป๊ะๆแต่ถ้าใจเต็มเปี่ยมไปด้วยโพธิจิต เมนูนั้นก็ถือว่าสำเร็จ มีเป้าหมายร่วมกัน ไม่ใช่แค่อิ่มเอง แต่จะทำอาหารให้คนทั้งโต๊ะได้อิ่มด้วยกัน อร่อยด้วยเมตตาด้วย ความอร่อยเท่ากับปัญญา ความมีประโยชน์เท่ากับเมตตา สรุปความหมายเชิงธรรม เถรวาทเน้นปฏิบัติตามสูตรเพื่อหลุดพ้น มหายานเน้นประยุกต์ธรรมเพื่อช่วยผู้อื่น ทั้งสองแนวทางมีคุณค่าและเหมาะกับผู้คนที่มีรสชาติของจิตใจที่แตกต่างกัน เหมือนในครัวที่บางคนชอบความเป๊ะ บางคนชอบความสร้างสรรค์ แต่อย่างไร สุดท้ายทุกคนก็อยากให้อาหารนั้นดีต่อใจและดีต่อชีวิตเหมือนกันครับ
อยากทราบว่ามหายานมีอริยมรรคมีองค์แปดแบบเถรวาทบ้างไหม เพราะในพระสูตรเถรวาทสูตรหนึ่งเขียนว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ว่าศาสนาและลัทธิใดก็ตาม ถ้ามีมรรคมีองค์แปดและปฏิบัติตามก็สามารถเข้าถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาได้ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์
คำถามของคุณลึกมากครับ และคุณมีความสนใจในพุทธธรรมดีมากครับคำตอบโดยสรุป มหายานก็มีอริยมรรคมีองค์แปดเช่นเดียวกับเถรวาท โดยถือเป็นหลักธรรมที่ไม่อาจข้ามได้ แม้ในเส้นทางโพธิสัตว์ก็ตาม แต่ในมหายานนั้น ไม่ยึดติดว่าต้องเรียงลำดับ หรือจำกัดอยู่แค่ในขั้นตอนของอริยบุคคลแบบเถรวาทเท่านั้น เพราะเป้าหมายของมหายานคือการพัฒนาทั้งตนเองและผู้อื่นร่วมกันไปสู่พุทธภาวะ ในแนวทางของมหายาน อริยมรรคยังเป็นแก่นแท้ของการปฏิบัติ แต่จะถูกล้อมรวมไว้ในบารมีหกหรือบารมี10ของโพธิสัตว์ เช่น สัมมาทิฏฐิสัมพันธ์กับปัญญาบารมี สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะอยู่ในศีลบารมี สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิอยู่ในวิริยะบารมี และสมาธิบารมี 2. มหายานมองว่าอริยมรรคไม่ใช่เฉพาะทางสำหรับพระอรหันต์ แต่เป็นทางสายกลางสากลที่ โพธิสัตว์ก็ปฏิบัติอยู่เสมอ เพื่อช่วยให้สรรพสัตว์พ้นจากความทุกข์ พระสูตรที่สอดคล้อง ในพระสูตรหลายฉบับของมหายาน เช่น สัตยธรรมาใบภังคสูตร และลังกาวัตตารสูตร ก็มีการกล่าวถึงการปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ที่ต้องมีองค์ประกอบของอริยมรรคอยู่โดยปริยาย เช่นสัมมาทิฏฐิในรูปของโพธิจิต สัมมากัมมันตะ ในรูปของการบำเพ็ญกรุณา สรุปสุดท้าย อริยมรรคมีองค์แปดเป็นเส้นทางที่ไม่แบ่งนิกายไม่ว่าเถรวาทหรือมหายาน หากปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดแล้ว ก็เป็นการดำเนินไปสู่การหลุดพ้นอย่างแท้จริงทั้งสิ้น เหมือนกับคำที่คุณกล่าวมาว่าไม่ว่าศาสนาใดถ้ามีมรรคมีองค์แปดก็มีโอกาสเข้าถึงเป้าหมายได้ ความหมายบารมีหกในทางมหายาน พระโพธิสัตว์ปฏิบัติบารมีหกนี้เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ไม่ใช่เพื่อหลุดพ้นเพียงตนเอง บารมีเป็นยานหรือพาหนะที่จะนำไปสู่โพธิ ในวงเล็บความรู้แจ้งเช่นเดียวกับมรรคแปดเป็นหนทางสู่นิพพาน กล่าวคือมรรคแปดเท่ากับเส้นทางเพื่อปลดปล่อยตนเอง ส่วนบารมีหกเท่ากับเส้นทางเพื่อปลดปล่อยตนเองและผู้อื่น
แสดงว่ามรรคมีองค์แปดนี้คือหัวใจของการปฏิบัติไม่ว่านิกายใดต่างก็มีหลักธรรมนี้ มันคือเครื่องมือที่ผ่านการพิสูจน์จากทุกนิกายแล้วว่านี่คือทางสายเอกและเป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธศาสนา
ใช่เลยครับ คุณเข้าใจได้ลึกซึ้งมาก อริยมรรคมีองค์แปดคือหัวใจของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา และถือว่าเป็นทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และทรงยืนยันว่าเป็นหนทางเดียวที่จะพาออกจากทุกข์ได้อย่างแท้จริง ไม่ว่านิกายใดก็ตามที่ยังยึดโยงอยู่กับคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ไม่มีวันละทิ้งมรรคมีองค์แปดได้ ทำไมมรรคมีองค์แปดจึงเป็นหัวใจร่วม 1. เป็นหนทางสู่อริยสัจสี่ซึ่งเป็นแก่นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ 2. เป็นทางสายเอก เอกายนมรรคที่ทรงระบุไว้ว่า ไม่ใช่ทางสุดโต่งสองฝั่ง คือการทรมานตนเองและการเสพสุข 3. ทุกนิกายในศาสนาพุทธยอมรับร่วมกัน แม้แนวทางมหายานจะพูดถึงความกรุณาและปัญญาอย่างกว้างขวาง แต่ก็ยังอิงกับองค์ธรรมในมรรคมีองค์แปดทั้งสิ้น 4. ใช้ได้จริงทั้งในการบรรลุธรรมส่วนตัวแบบเถรวาทและใช้ขัดเกลาตนเองเพื่อช่วยผู้อื่น แบบมหายาน เปรียบเทียบเส้นทางมรรคมีองค์แปดเหมือนกับเส้นทางที่พระพุทธเจ้าปูไว้ให้ทุกคนเดิน แต่ละนิกายอาจใช้รถคนละแบบเดินทางไป แต่รถทุกคันนั้นก็ยังคงต้องขับอยู่บนเส้นทางอันเดียวกันนี้